こんばんは。私は Luke です。 Bonjour, je m'appelle Luke. Hola, me llamo Lucas. Luke Cassidy Dorian. สวัสดีครับ ผมลุค คาสซิดี ดอเรียน มาจากอเมริกา เกิดมา 33 ปีที่แล้ว มาอยู่เมืองไทยก็5-6 ปีที่แล้วนานเหมือนกัน เป็นครูสอนโยคะและเป็นนักเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง เรียนคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทย BTC ที่มาเมืองไทยบังเอิญมากไปอินเดียไปเรียนกับท่านกุรุจีอาจารย์ที่สอนโยคะ แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งชวนมาเที่ยวเมืองไทย เราเริ่มคิดว่าตัวเองชอบเมืองไทย ลูกชอบทำงานศิลปะด้วย ชอบถ่ายภาพมาก เป็นคนชอบเที่ยวที่ผสมการศึกษา
ลุกข้างหน้าปาตีน
มันกบแต่ยาว แล้วมันอยู่ในน้ำด้วยเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
ได้อยู่ในน้ำได้ตลอด
ลึกๆในน้ำ
ได้ด้วย
แต่อันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้คือฟาร์มหอยนางรม
แต่ทำไมมันต่างกับหอยแครงครับ
อ๋อมันอยู่ในดินไม่ได้มันจะอยู่แบบอย่างเงี้ย
แล้วเชือกจะลง
เอาไปแฝนเสร็จปั๊บมันก็จะใหญ่ขึ้น
มีต่างชาติหลายคนที่สนใจชีวิตของชาวบ้านสนใจชีวิตของคนในประเทศว่าจริงๆมันเป็นอย่างไร
อันนี้เกมอะไรครับ อ๋อ
ตอนเราไปสมุทรสงครามคนไทยที่นู่นซึ่งออกจากกรุงเทพแค่ชั่วโมงเดียวเขาใช้ทักษะจากภาษาอังกฤษน้อยกว่าคนที่ลูกเจอที่นี่เด็กคนนั้นเขาพูดมะคุเทศแต่ทุกคนที่ลูกเจอในเมืองพูดไกล
อันนี้อะไรคะนุทำอะซุป ไปเผาซุป
ศพไม่ใช่ซุปศพ
ซุป
เพื่อนหนูหมดเลย
ใครเป็นเพื่อนสนิท
คนนี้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 
รู้สึกได้ไปเที่ยวในแบบที่ลูกสนใจ และทำงานพร้อมไปด้วย
นก
ลูกเอาเท้าหลบเอามือขุดตรงนี้เอาละครับ แล้วลูกก็เอาต้นลงไปแล้วก็เอาดินไปกบ
แค่นั้น
แค่นี้จบแล้วตั้งต้นให้กง
โอเค
รอไหม
โอ้ยรอแล้ว
รอแล้วได้อะไรเยอะแยะที่ใน 5-6 ปีที่ผ่านมาไม่รู้เกี่ยวกับประเทศไทยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับฝรั่งป๊อกป๊อก Travel Channel Thailand Let's go ขอบคุณครับที่ชมวันนี้อย่าลืมที่จะติดตามลูกในรายการฝรั่งป๊อกป๊อก Travel Channel Thailand True Vision รับรอง ว่าจะพาไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไปแต่ก่อนที่ Home Stay ที่น่าสนใจมาก ขอบคุณครับ